ตามรอยเตาไฟแบบโบราณ จากเตาก้อนเส้าถึงเตาอั้งลู่และเตามหาเศรษฐี เตาไฟเป็นสิ่งอยู่คู่ครัวไทยที่ขาดเสียไม่ได้ แม้ว่าเตาแก๊สจะเข้ามาทดแทนด้วยความที่สะดวกกว่า จุดไฟก็ง่ายกว่า ไม่ยุ่งยากแถมยังไร้ควันอีกด้วย แต่เตาไฟแบบโบราณเช่น เตาก้อนเส้า เตาเส้าเหล็ก เตาวง เตาเชิงกราน ที่เป็นเตาไฟอย่างไทย หรือเตาอั้งลู่อย่างจีนนั้น ก็ยังมีความจำเป็นไม่น้อย โดยเฉพาะสำหรับการประกอบอาหารจำพวกปิ้งหรือย่างที่ทำให้อาหารนั้นมีกลิ่นหอมกว่าการใช้เตาแก๊ส เตาไฟแบบโบราณข้างต้นนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เตาก้อนเส้าเป็นเตาแบบโบราณทำขึ้นอย่างง่ายๆ โดยการเอาหินหรืออิฐจำนวนสามชิ้น วางหรือปักเป็นหลัก ลักษณะสามเส้าสำหรับรองรับภาชนะ เตาก้อนเส้านับเป็นเตาไฟแบบโบราณ อาจเรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกเริ่มก็ว่าได้ เพราะทำขึ้นโดยไม่ต้องประดิษฐ์หรือพิถีพิถันอันใดมาก ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองชนบทหรือตามป่าตามป่าดงพงเขาไพรนะครับ หากหาวัสดุทำนองดังกล่าวมาตั้งเป็นเส้าทั้งสามก็สามารถหุงหาอาหารได้แล้ว ต่อมาเตาเส้าเหล็ก เป็นเตาที่ทำจากเหล็กดัดให้เป็นวงกลมมีสามขา ใช้หลักการเดียวกันกับเตาก้อนเส้านะครับ อย่างไรก็ตามเตาก้อนเส้าและเตาเส้าเหล็กมีข้อเสียคือไม่มีที่กั้นลมทำให้ฟืนหรือถ่านมอดเร็วเป็นการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เตาไฟที่ทำจากดินเผาจึงได้รับความนิยมมากกว่า อย่างเช่นเตาเชิงกราน เตาวง และเตาอั้งลู่ เตาเชิงกรานเป็นเตาไฟทำจากดินเผา ลักษณะเป็นรูปทรงกระบอก ปากผายออก มีช่องตัดหน้าเตา ก้นทึบ มีชานต่อออกมาข้างหน้าเตาสำหรับวางฟืนหรือถ่าน คำว่าเชิงกรานมาจากคำว่าเชิง หมายถึงฐานที่ใช้รองรับของบางสิ่งกับคำว่ากราน ในว่าเป็นคำเขมรหมายถึงไฟ รวมความแล้วจึงมีความหมายว่าฐานรองรับไฟหรือเตาไฟแบบมีฐานรองรับอยู่ข้างใต้นั่นเอง ต่อมาเตาเชิงกรานบางครั้งก็เรียกว่าเชิงไฟ ปรากฏในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม ได้กล่าวถึงการทำเครื่องปั้นดินเผาในสมัยอยุธยาซึ่งมีเตาเชิงกรานหรือเชิงไฟอยู่ด้วย ความว่า บ้านปั้นหม้อเขา หม้อแกงใหญ่เล็ก และกระทะเตาขนมครกขนมเบื้องเตาไฟตะเกียงใต้ตะกันเชิงไฟ พานภูมิสีพุ่มถวายพระเจ้าวสา บ้านคนที่ปั้นกระทูนดินกระถางดินปลูกต้นไม้ เลตะคันเชิงไฟเตาไฟ เล ปั้นรูปช้างรูปม้า รูปม้าตุ๊กตาต่างๆขาย เตาวง เตาวงเป็นเตาไฟทำจากดินเผาลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกสูงประมาณคืบเศษ หน้าเตาตัดเป็นช่องสำหรับใส่ฟืนหรือถ่าน ฐานล่างเตาเป็นก้นกลวงไม่มีฐานด้านบนมีกลวยดินยื่นออกมาสำหรับรองรับภาชนะเรียกว่าจมูกเตา อย่างเราก็ตามเตาวงมีข้อเสียตรงที่ต้องวาง บนแผ่นเตาไฟฐานรองรับเตาไฟหรือวางบนพื้นดินไม่เหมาะกับการวางบน เรือนแพหรือพื้นไม้ ซึ่งจะสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดไฟไหม้นะครับ ต่อมาเตาอั้งโล่ เตาอั้งโล่เป็นเตาไฟแบบจีนคนจีนนำเข้ามาใช้ในดินแดนประเทศไทยเมื่อใด ไม่มีใครทราบแน่ชัด แต่ด้วยความที่เตาอั้งโล่สะดวกต่อการใช้งานปลอดภัยไม่ทำให้ครัวสกปรก ไม่สู้มีควันไฟและเขม่ามากนักจึงได้รับความนิยมมาก คนจีนแต้จิ๋วเรียกเตาประเภทนี้ว่าห่วงโล่หมายถึงเตาลม ส่วนคนจีนฮกเกี้ยนเรียกว่าห้างล้อหมายถึงเตาปิ้งเตาย่างอย่างไรก็ตาม ในภาษามาลายูและอินโดนีเซียเรียกเตาชนิดว่า อังโล ซึ่งยืมมาจากภาษาจีนฮกเกี้ยนคือห้างล้อ จึงอาจสรุปได้ว่าเตาอั้งโล่น่าจะเพี้ยนมาจากภาษาจีนฮกเกี้ยน เตาอั้งโล่ทำจากดินเผาลักษณะทรงกระบอก ส่วนก้นสอบเข้าเล็กน้อย ด้านหน้าเตาเจาะเป็นช่องสำหรับใส่ฟืนหรือถ่านบริเวณปากเตาทำเป็นเส้า คล้ายลูกป้อมที่ตั้ง รายบนกำแพงเมืองโบราณมีทั้งหมดสามเส้าไว้สำหรับรองรับภาชนะ นอกจากนี้ ภายในเตาอั้งโล่จะมีตะกรับ หรือรังผึ้ง ภาษาจีนเรียก โล่เท่ง เป็นแผ่นดินเผาลักษณะกลมเจาะรูเต็มแผ่นเอาไว้สำหรับรองรับเชื้อเพลิง ส่วนช่องว่างข้างใต้ตะกรับนั้นช่วยระบายอากาศและช่วยถ่ายขี้เถ้าลงไว้ด้านล่างเตา ด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเตาไฟแบบโบราณประเภทอื่นๆทำให้เตาอั้งโล่เข้ามาแทนที่และประจำอยู่คู่ทุกครัวเรือนของคนไทย เริ่มจากการใช้ตามบ้านเรือนของผู้มีฐานะดีก่อนจะนิยมมากขึ้นในเมืองและหัวเมืองก่อนสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองปรากฏในกรุงเทพมหานครว่ามีการทำเตาอั้งโล่ขายอย่างเป็นล่ำเป็นสันมีโรงงานผลิตตั้งอยู่ที่หลังตลาดเจริญผลติดคลองแสนแสบปัจจุบันก็คือบริเวณ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน ถนนพระรามที่หนึ่งนะครับ ในบรรดาเตาไฟทั้งหลายเหล่านี้เตาอั้งโล่ดูจะเป็นเตาไฟที่รับความนิยมสูงสุดและมีพัฒนาการต่อเนื่องมาโดยตลอด แม้กระทั่งในยุคปัจจุบันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งล่าสุดกรมพัฒนาพัฒนา พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงานแนะนำให้ประชาชนใช้ เตามหาเศรษฐี เป็นเตาซุปเปอร์อั้งโล่ ซึ่งเป็นเตาหุงต้มประสิทธิภาพสูง พัฒนาขึ้นมาทดแทนเตาอั้งโล่ที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป รายงานข่าวระบุสรรพคุณของเตามหาเศรษฐีว่ามีประสิทธิภาพเชิงความร้อน มากกว่าเตาอั้งโล่ตามท้องตลาดถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีลักษณะเพรียวและน้ำหนักเบาให้ความร้อนสูง ประหยัดถ่านกว่าเตาอั้งโล่ทั่วไปราว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ วางภาชนะได้ เก้า ขนาดตั้งแต่เบอร์ สิบหก ถึงเบอร์ สามสิบสอง ขณะหุงต้มไม่มีควันและก๊าซพิษเกิดขึ้น เนื่องจากเผาไหม้สมบูรณ์ และมีอายุการใช้งานเฉลี่ยมากกว่า สอง ปี ครับ นี่ก็นับเป็นวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งของเตาอั้งโล่ซึ่งอันสะท้อนให้เห็นว่าการใช้เตาไฟด้วยเชื้อเพลิงจากฟืนและถ่านยังคงมีอยู่กันโดยทั่วไป และเตาไฟชนิดนี้ เป็นเตาไฟที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคปัจจุบัน